เอาแล้ว แอฟทักษอรโดนหนุ่มกรรชัยเมาส์ออกสื่อ ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แอฟทักษอรโดนหนุ่มกรรชัยเมาส์ออกสื่อ งานนี้แม่แอฟบอกว่าใจร้าย นางเอกสุดฮอต คุณแม่ลูกหนึ่ง แอฟทักษอร ล่าสุดโดนพิธีกรนักแสดงดัง หนุ่มกรรชัย แอบเมาท์มอยถึงเรื่องราวโมเมนต์การตำน้ำพริกฉบับแม่แอฟ ซึ่งในอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ได้โพสต์คลิปช่วงหนึ่งของรายการ ในขณะที่หนุ่มกรรชัยกำลังพูดแซวแอฟทักษอรแบบขำๆ การตำน้ำพริก ว่าค่อนข้างต่างจากคนอื่นๆ ที่หลายคนค่อนข้างจะตำแบบแรงๆ แต่แอฟจะค่อยๆทำความอ่อนโยนตามแบบฉบับของเธอ พร้อมระบุข้อความว่า แม่คะ มีคนเมาส์ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า กับแฮชแท็กหนูไม่เกี่ยวหนูมาซื้อเกี๊ยวให้แม่ แฮชแท็กข่าวใส่ไข่ แฮชแท็กศึกตำน้ำพริก แฮชแท็กสามแซบหลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกโพสต์ออกไป ด้านแอฟทักษอรรีบเข้ามาคอมเมนต์ แกล้งกลับทันทีว่า ใจร้าย ต้องโดนลงโทษด้วยการทานน้ำพริกฝีมือแอฟนะคะ ส่วนทางด้านแฟนคลับของแอฟทักษอรและหนุ่มกรรชัยเห็นโมเมนต์หยอกล้อแบบน่ารักน่ารักแบบนี้
ที่
ก็เข้ามาแซวกันยกใหญ่ เช่น พ่อเผาแม่แอฟค่ะ มาจัดการด่วน หรือมาแกล้งแม่นอกรอบทำไมคะ หรือช่วงแอนจี้กับพ่อเผาแม่แอฟ ฮ่าฮ่าฮ่าขอขอบคุณรายการข่าวใส่ไข่ และภาพจากสามแซบค่ะ